อัปเดตเทรนด์ฉีดคางปี 2025 ยิ่งฉีดยิ่งหน้าเล็กมีจริง หน้าเรียวเหมือนสร้างได้ ทำน้อยแต่ได้มากจริงหรอ วันนี้คุณหมอมีคำตอบให้ค่ะ วันนี้นะคะมาในปัญหาคางตัดคางสั้นคางบุ๋มคางตูดลิงใด ๆ จะแก้ยังไง
คือ
คือบางคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าคางตัดอ่ะ มันจะต้องฉีดเยอะไหม
อืมอืมอืม
หรือคางแบบรู้สึกว่าแบบคางสั้นมากเลย ฉีดแล้วจะแก้ไขได้ไหมทำได้จริงไหมเห็นผลไหมนะคะ
แล้วตอนนี้เขามีเทรนด์คุณนารู้ปะเขาบอกที่ยิ่งฉีดคางแล้วหน้ายิ่งเล็กลง
รู้ค่ะ อันนี้มันกังนำต้องรู้อยู่แล้ว
อุ้ยแล้วมันมีจริงเหรอ
มันมีจริงๆ คือยิ่งฉีดยิ่งดูหน้าเล็ก ไม่ใช่ฉีดแล้วยิ่งดูหน้าบานนะ
เออ
บางคนอาจจะไปคิดว่าแบบฟิลเลอร์คือสารเติมเต็มฉีดแล้วดูอ้วนดูหน้าบานไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้นะคะเขาแบบยิ่งฉีดยิ่งเล็กนะคะ ถ้าฉีดแบบถูกวิธี วันนี้นะคะ คุณหมอก็จะมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับเทรนด์ฉีดคางปี 2025 นะคะ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยฉีดคางแล้วหน้าเล็กหน้าเรียว แล้วฉีดคางแล้วเนี่ยคางดูสวยเก๋จริงไหมนะคะ วันนี้คุณหมอก็จะมาให้คำตอบกันค่ะ ไปฟังกันเลย
ครับสวัสดีนะครับหมอมีมนะครับหมอมีม gangnamclinic นะครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเทรนด์การฉีดคางปี 2025 ค่ะคุณหมอฟิลเลอร์ที่เหมาะกับการฉีดคางนี่คือมีตัวไหนบ้างคะคุณหมอ
อืม ส่วนตัวจะชอบฟิลเลอร์ที่เนื้อแข็งๆแล้วก็มีความทนทานสูงเทียบเท่ากับเนื้อกระดูกเลยมันทำให้ทรงคางเนี่ยมันมีมิติมีแรง
อืม
projection ในการยืดคางแล้วก็ทำให้เนื้อคางเนี่ยมันอยู่นาน
พูดถึงทรงคางคุณหมอก็คือเวลาคนฉีดคางเนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่าเหมือนฉีดแค่ยาวลงมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆการฉีดคางคือเรามีการทำองศาทำมุมยังไงบ้างคะคุณหมอ
อ่า อา โอเคการฉีดคางเนี่ยก็คือเอาตามธรรมชาติเลยเนาะหน้าคนเรามันจะต้องเป็น curve ไล่มาตั้งแต่ตรงช่วงสันกรามมาจนถึงตรงช่วงคางสังเกตว่ามันจะไม่ควรมีรอยต่อหรือว่ามีการยุบของตรงช่วงกระดูกเนาะ
อืม ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยมันมีการยุบของตรงกระดูกด้านข้างคางทั้งๆที่หน้าไม่ได้หย่อนแต่ว่าอาจจะดูมีกระเปาะแก้มได้เพราะฉะนั้น curve หน้าที่ดีแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเนี่ยจะต้องมีความ
อืม อืม
smooth มีความต่อเนื่องอย่างเงี้ยครับจะไม่ใช่แค่แบบโอเคมันยืดออกมาแค่ตรงกลางแล้วข้างๆมันยุบนะครับ
แล้วเคสแบบไหนหรือว่าปัญหาแบบไหนคะคุณหมอที่เหมาะกับการฉีดคาง
อืม คนที่มีความกังวลว่าโอเคคางตัดหน้าสั้นๆหน้าหย่อนๆอย่างเงี้ยอันนี้ฉีดแล้วเปลี่ยนชัด
และปัจจุบันค่ะคุณหมอปี 2025 เนี่ยเขาบอกว่าหัตถการฉีดคางทำให้หน้าเราดูเล็กลงอันนี้คือจริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
โอเคจริงๆมันไม่ได้เป็นการทำให้ดูเล็กเหมือนหน้าโดยรวมมันดูไซซ์เล็กลงแต่ว่ามันเหมือนเป็นการหลอกสายตาแล้วกันให้หน้าโดยรวมเนี่ยเวลาเรามองมาจากไกลๆมันดูเล็กขึ้นเพราะเวลาที่หน้าสัดส่วนช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างเรามันรับกันมันพอดีกันอะหน้ามันก็จะดูยาวขึ้นแล้วดูเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม อืมเหมือนเป็นการแบบว่าปรับรูปหน้าให้มันดูสมส่วนมากขึ้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ให้มันสมส่วนมากขึ้น
คุณหมอใช้เทคนิคอะไรในการฉีดคางเพื่อปรับรูปหน้าคะ
ส่วนตัวก็จะใช้ทั้งเทคนิคเข็มแหลมเป็นเทคนิคที่โอเคเราทำให้คางมันยืดออกมาได้ project ที่สวยแล้วก็ได้ทรงที่ดีแล้วก็ใช้เทคนิคเข็มทู่ในการปรับแต่ง detail เล็กๆน้อยๆหรือการเติมคางด้านข้างอย่างเงี้ยในการเก็บให้รูปหน้ามัน smooth มากขึ้นนะครับ
แล้วปกติอะค่ะคุณหมอการฉีดคางเนี่ยเราต้องใช้ฟิลเลอร์ประมาณเท่าไหร่คะ
แบ่งเป็น2แบบแล้วกันถ้าเป็นคนที่โอเคมีโครงอยู่แล้วมีคางแต่ว่าไม่ได้หายไปเยอะมากอย่างเงี้ยส่วนตัวคิดว่าใช้แค่ CC เดียวก็เปลี่ยนชัดแต่ถ้าสมมุติว่าโอเคเป็นคน คางฐานกว้างหน่อยเป็นคนที่คางดูตัดๆเนาะคิดว่าต้องใช้เบิ้ลขึ้นมาแต่ใช้2 cc 3 cc อย่างเงี้ยครับขึ้นกับตามปัญหาคนไข้
โดยเฉลี่ยที่ส่วนใหญ่คุณหมอใช้กับ
อืม
คนไข้อะค่ะประมาณเท่าไหร่คะ
อืม 1-2 cc ครับ
คือบางเคสแค่ซีซีเดียวเราก็เห็นผลได้เลยใช่ไหมคะหัตถการฉีดคางค่ะคุณหมอทำแล้วเห็นผลเลยสวยเลยจริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
ส่วนมาก ใช่ อืม จริงครับก็มันเป็นการเติมเต็มเนาะส่วนที่มันขาดพอมันถูกซ่อมขึ้นมามันก็เปลี่ยนแปลงขึ้นมาทันทีเลยหลังฉีดก็ใช้หน้าได้เลยสวยขึ้นเลยทันทีอืม
แล้วผลลัพธ์ของการฉีดคางเนี่ยจะอยู่นานไหมคะคุณหมอ
อืม ขึ้นกับเนื้อฟิลเลอร์ที่เราใช้เนาะถ้าฟิลเลอร์เกาหลีอย่างเงี้ย
โอเค
อันเนี้ยส่วนตัวที่เห็นก็อยู่ได้ประมาณสัก6เดือนจริงๆ 3เดือนเริ่มไปแต่ถ้าเป็นฟิลเลอร์ยุโรปอย่างเงี้ยเนื้อแข็งๆพวก
อืม
Restylane หรือว่า Juvederm เนี่ยอาจจะอยู่นานกว่าประมาณ2-3เท่าตัวก็อยู่ได้เป็นหลักปี
พอพูดถึงเรื่องสัญชาติของฟิลเลอร์เนี่ย
ครับ
แต่ละสัญชาติก็จะมีฟิลเลอร์เนื้อแข็งเนื้อกลางเนื้ออ่อนเลยแต่ละสัญชาติอยู่แล้วถ้าเราใช้
ใช่
ในการฉีดคางอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อืม
เนื้อแข็งแต่คนละสัญชาติอย่างเงี้ยมันจะให้ผลลัพธ์เหมือนกันไหมคะคุณหมอ
อืม ส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไรถ้าของเกาหลีเนี่ยจะรู้สึกว่า <tsk> เนื้อแข็งของเขาอาจจะเป็น <tsk> อยู่ในตระกูลเนื้ออ่อนของทางยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ยาเบิ้ลมากกว่า2-3เท่าตัวถึงจะได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับการใช้ของยุโรปเนี่ย1ซีซี
อืม และจริงหรือเปล่าคะคุณหมอที่ปี 2025 คือการฉีดคางหรือทำหัตถการที่คางเนี่ยเทียบเท่ากับการศัลยกรรมเลย
อืม อืม ถ้าในแง่ความสวยหรือว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยก็มองว่า มันก็สวยเหมือนกันนะการศัลยกรรมเป็นการเอาอย่างเช่นซิลิโคนเนาะเข้าร่างกายอันนี้ก็จะได้เป็นอะไรที่มันอยู่ค่อนข้างนานแต่การฉีดมันก็จะมีอายุขัยของตัวยาแต่ก็จะได้มาด้วยเรื่องของความเป็นธรรมชาติแล้วก็ระยะเวลาที่แทบไม่ต้องพักฟื้นเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะคุณหมอแล้วการฉีดฟิลเลอร์ที่คางเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกว่าอย่างถ้าเราฉีดฟิลเลอร์มันก็ต้องมีวันหมดเนี่ยค่ะคุณหมอ
อืม อืม
เราสามารถมาฉีดซ้ำๆบ่อยๆได้ไหมคะหรือว่าถ้าเราฉีดซ้ำๆบ่อยๆมากๆเนี่ยมันจะมีผลเสียหรือเปล่า
อืม อืม ส่วนมากถ้าไม่เคยฉีดมาก่อนอย่างเงี้ยเนาะผิวเรายังไม่มีโครงผิวที่มันต้องเอาไปซ่อมอะอาจจะใช้ยาเยอะหน่อยในการฉีดครั้งแรกแล้วก็พอครั้งต่อๆมาเช่นปีแรกเราอาจจะใช้ยาสมมุติเจอกันใช้2ซีซีแต่ปีถัดมาเนี่ยเราพอผิวมันมีโครงอยู่แล้วเราจะใช้ยาน้อยลง อาจจะเหลือแค่1ซีซีจากเดิมที่ปีก่อนใช้2ซีซีอย่างเงี้ยครับก็เหมือนเป็นการ
อืม
touch up มากกว่า
โอเคค่ะคุณหมอสุดท้ายคุณหมอฝากหัตถการการฉีดคางปี
อืม
2025 หน่อยว่า
อืม
มันจะเป็นไปยังไงในปี 2025 จะมีการเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วไหมหรือว่าเทรนด์การฉีดคางปี
อืม อืม
2025 ที่จะมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
อืม ก็สำหรับ Trend คางของปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปนะคิดว่ายังไงก็หนีไม่พ้นเรื่องของความเป็นธรรมชาติฉีดแล้วมันต้องเข้ากับรูปหน้าฉีดแล้วคนต้องดูไม่ออกว่าเราไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฉีดแล้วทำใช้หน้าได้เลยนะครับความสวยในแบบของตัวเราเองอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
วันนี้ที่สำคัญคุณหมอมีเคสจะมาฉีดโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่
ก็คือเคสอันนี้คือจากคางตัดที่คนบอกว่าคางตัดเนี่ยคือจะทำฉีดแล้วหน้าเล็กลงดูสมส่วนมากขึ้นเนี่ยจริงไหมวันนี้ที่คุณหมอจะมาทำให้ดูเลยใช่ไหมคะ
อืม อืม ใช่ ใช่เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับก็ของปัญหาของคุณโมนะเดี๋ยวเราลองปิดตรงช่วงคางดูสังเกตดูว่าถ้าของคุณโมเนี่ยเราตัดหน้าช่วงล่างออกไปเนาะหน้าช่วงบนเนี่ยค่อนข้างได้สัดส่วนแล้วก็ดูยาวแต่พอสมมุติว่าผมลองเปิดเนี่ยจะสังเกตว่าหน้าโดยรวมเนี่ยอาจจะดูสั้นลงได้เนาะจริงๆของคุณโมเนี่ยจะเป็นคนที่มีปัญหาหน้าช่วงล่างเนี่ยที่ไม่รับสัดส่วนกับช่วงบนเลยทำให้หน้าโดยรวมเนี่ยดูออกมาดูสั้น แล้วก็อย่างต่อมาคือเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของคางตัดเนาะแล้วก็คางด้านข้างมันมีการยุบเลยทำให้มีความ masculine มากขึ้น
อืม
แล้วก็ดูมีร่องน้ำหมากเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาฉีดคางตรงกลางเพื่อเพิ่ม project เพิ่มความหวานละมุนของคางเนาะแล้วก็มีการเก็บ touch up ตรงคางด้านข้างเพื่อทำให้มัน smooth รับกับ ตรงช่วงกรอบหน้าด้วยนะครับแล้วก็เราลองดูหน้าด้านข้างของคุณโมกันสังเกตเนาะว่าอาจจะมีคางตัดแล้วก็มันจะมีการยุบไปด้านหลังเนาะเลยทำให้เสียมิติของ curve หน้าด้านข้างเวลาที่เรามีการฉีดแล้วยืดออกมาเนี่ยก็จะทำให้ หน้าได้สัดส่วนมากขึ้นดูมี jawline ชัดขึ้นนะครับ
ค่ะคุณหมอตอนนี้ก็เสร็จแล้วผ่านแป๊บเดียวเองการฉีดคาง
เสร็จแล้วครับ อืม
ถามคุณหมอเลยว่าวันนี้โปรแกรมฟิลเลอร์คางที่คุณหมอทำกับน้องโมเนี่ยคือแก้ไขปัญหาตรงไหนแล้วก็ใช้เทคนิคอะไรไปบ้างคะ
อืม โอเคอย่างแรกเนาะที่ดูรูปก่อนหน้ากันของคุณโมเนี่ยมีปัญหาเรื่องคางตัดแล้วก็คางข้างนี่แหว่งๆดูเหมือนมีร่องน้ำหมาก
อืม
หมอก็ใช้โปรแกรมฟิลเลอร์คางในการแต่งตรงคางช่วงกลางแล้วก็ไล่ curve ลงมาทำให้ตรงช่วงกรอบหน้าตรงถึงคางเนี่ยมันดู smooth ขึ้นเนาะ
อืม
หมอใช้เทคนิคเข็มแหลมฉีด project ตรงคางให้ยืดออกมาจากคางที่ตัดๆเนี่ยก็หน้าก็จะดูหวานขึ้น แล้วก็ใช้เทคนิคเข็มทู่นะในการแต่ง
อืม
curve ของคางด้านข้างนะครับใช้โปรแกรมฟิลเลอร์คางทั้งหมด2 cc เป็นฟิลเลอร์สัญชาติยุโรปเนื้อค่อนข้างแข็งทำให้โอเคเราใช้น้อยแต่ว่ามันสามารถขึ้นรูปทรงคางได้ค่อนข้างสวย
อืม
ใกล้เคียงกับเนื้อคางเลย
ของแท้อะ
คือหมอมีมสร้างแล้ว
สุดๆ ก็คือตอนแรกอะเห็นน้องก็คืออุ๊ยคางตัดจริง แล้วพอฉีดปุ๊บ
อืม
เฮ้ย มันใช้ปริมาณที่ไม่ได้เยอะ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนได้มากจริงๆทำน้อยแต่ได้มากมีจริงนะคะ ไม่ต้องไปทุ่มเงินหรือว่าแบบไม่ต้องไปอัดยัดฉีดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็สามารถสวยแบบเปลี่ยนแปลงได้แบบจึ้งเลย จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยหนูจะต้องคางทรงนี้ค่ะทรงนั้นค่ะไม่ใช่นะคะ มาปรึกษาคุณหมอก่อนคุณหมอจะได้รู้นะคะ แล้วก็แนะนำถูกว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรฉีดคางแบบไหนหรือว่าควรเติมเท่าไหร่ คือคุณหมอเรานะคะ ก็แนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ก็คือถ้าอยากเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงมากเปลี่ยนแปลงน้อย หรือว่ามีbudget เท่าไหร่นะคะ ก็เข้ามาคุยกับคุณหมอก่อนได้ ยังไงนะคะ วันนี้ออมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กับช่อง gangnamclinic thailand ด้วยค่ะ ไปก่อน บ๊ายบาย